ทำไมทหารรัสเซียถึงกลัวโดรนแบบนี้ของยูเครน และโดรนแบบนี้ของยูเครนคืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยโดรนแบบนี้ของยูเครนชื่อว่าบาบายาก้าโดรน ซึ่งคำว่าบาบายาก้านะครับตั้งชื่อตามวิญญาณร้ายของตำนานพื้นเมืองชาวสลาฟนั่นเอง ซึ่งความน่ากลัวของมันเนี่ยล่าสุดนะครับมันถูกออกแบบมาให้ทำการยิงจรวด missile แบบนี้ได้นะครับ ซึ่งจรวด missile รุ่นล่าสุดที่โดรนบาบายาก้ายิงได้ก็คือจรวด missile ที่นำวิถีแบบโคบรานะครับ ซึ่งปกติแล้วจรวดแบบโคบราเนี่ยนะครับถูกออกแบบมาให้ยิงได้จากรถถังของรัสเซียหรือยุคโซเวียตนั่นเอง แต่การที่โดรนแบบบาบายาก้าเนี่ยสามารถทำการยิงจรวดแบบนี้ได้ เท่ากับว่ายูเครนพัฒนาอาวุธให้มีความร้ายแรงมากขึ้นนั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นนะครับยูเครนยังพัฒนาโดรนที่ชื่อว่าแวมไพร์นะครับซึ่งเป็นบาบายาก้าเวอร์ชั่นใช้เวลาโจมตีในเวลากลางคืนได้อีกด้วย ซึ่งจะเห็นได้เลยนะครับจากวิดีโอนี้เนี่ยแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าโดรนบาบายาก้าเนี่ยทำการยิงจรวด missile แบบนี้เข้าใส่เป้าหมายของทางรัสเซียได้สบายๆนะครับ นั่นก็หมายความว่าทางยูเครนสามารถพัฒนาโดรนให้ทำการยิงอาวุธระเบิดแรงสูงได้นะครับ ซึ่งล่าสุดเป็นอาวุธที่ยิงจากกระบอกของรถถังนั่นเอง ที่สำคัญโดรนบาบายาก้าเนี่ยเป็นโดรนที่สามารถแบกได้โดยใช้ทหารคนเดียวนะครับ พับได้เมื่อจะใช้งานก็แค่กางออกนะครับ และทำการบินได้เลย และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารรัสเซียถึงกลัวอาวุธรุ่นนี้